ที่นี่คือกาแฟบ้านศิลป์แผ่นดินพ่อ
เนี่ยผมอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆ
อยู่ใกล้ๆ
นี่ครับ คนทำ <laughs> ถ้าใครว่าอยู่ แถวประเด็งแกงอาจารย์เพชรบุรีนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ ให้ไป เลี้ยงกาแฟที่ไหนนะครับ ที่นี่ ไม่ขายนะครับ แต่ว่า นี่ครับผลิตภัณฑ์นะครับ สนใจซื้อไปชงได้ที่บ้านนะครับ นี่ครับคือเครื่องมือนะครับ เครื่องมือในการปรุงกาแฟ นี่ครับ ต้มกาน้ำร้อน
ชาดอกกาแฟ
แล้วก็วัดทำวาดรูปด้วยนะครับ นอกจากทำกาแฟแล้วนะครับ นี่ครับ
นี่ชาดอกกาแฟ
สนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม แปด เก้า ห้า ดวงใจ ขุนชาตรีนะครับ นี่ครับคนนี้นะครับ <laughs>
น้องกาแฟได้เลยครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์นะครับ
ผลิตภัณฑ์ของ
นี่ครับ นี่ครับก็คือภาพวาดนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ